วันนี้เราจะทำปลานึ่ง สำหรับมื้อเย็นก็คือปลานิลนะคะ เราซื้อแล้วก็ทำการหมักเกลือแล้วก็ชูรสเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมีผักนะคะ หลากหลายที่เราจะนึ่งในวันนี้ก็จะมี นี่เลยเราจะมีเห็ดนะคะ เราซื้อไว้แล้วก็จะมีกะหล่ำปี มีผักบุ้งนานะคะ ทอดยอดสวยมาก แล้วก็จะมีกวางตุ้ง แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ นิดหน่อย เรานึกอยากจะกินปลานึ่ง แล้วก็ทำข้าวเหนียวนึ่งวันนี้นะคะ เมนูเนี่ยใบแมงลักมันก็จะช้ำๆนิดนึง เพราะว่าเราซื้อมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เราเน้นที่กิน ปลานึ่งของเราวันนี้นะคะ เราจะนึ่ง อ่า เราจะนึ่งผักลงไปเลยไม่ได้ เพราะว่าปลาค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มาก แล้วก็หม้อมันค่อนข้างที่จะใบเล็กนะคะ เราก็เลยจะนึ่งปลาให้สุกก่อน แล้วค่อยเอาผักทยอยนึ่งตามหลังนะคะ ก็ดูปลาตัวหนึ่งก็โลนิดๆนะคะ นี่ที่เราซื้อไว้ นึ่งปลาให้สุก เดี๋ยวเราก็ทยอยเอาผักลงนึ่งนะคะ หลังจากปลาสุก แล้วเราก็จะมาทำนะคะ พริกขั่วนะคะ เอาไว้ตำแจ่วกินกับปลานึ่งในวันนี้เนาะ นี่เราคั่วเสร็จแล้วก็จะมาโขลก แล้ววันนี้ก็ signature เราจะมีปลาร้าปลากระดี่ด้วย ที่เราเอามาตำน้ำพริกในวันนี้นะคะ นี่เราซื้อมาประมาณครึ่งกิโล แต่เราจะแบ่งทำเป็นตำแจ่วในวันนี้ ใส่ลงไปเลยเท หอมนัว เสร็จแล้ว เราทำคลิปเนี่ย ตอนนี้คือเราทั้งถ่ายด้วย ถ่ายหนึ่งมือแล้วก็ <laughs> ทำอีกข้าง ก็จะทุลักทุเลนิดนึง อ่า พอเสร็จนะคะ ผักอะไรนึ่งเสร็จหมดแล้วปลาก็เรียบร้อย แล้วก็ตำแจ่วเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ มีข้าวเหนียวร้อนๆ เราก็นึ่งเสร็จแล้ว วันนี้ตื่นเร็วกับข้าวเสร็จไว แล้วก็ไปทานข้าวกันเลย แล้วก็เจอกันในเมนูหน้า เมนูหน้านะคะ